เขมรถูกทัวร์ลงถล่มเละหลังหวังจะใส่กรรมการเป็นเขมรทั้งหมดในงานมหกรรมซีเกมของเขมรเพื่อหวังให้ตนเองเป็นเจ้าเหรียญทองจนเฮ็ดให้หลายชาติในอาเซียนต่างบ่พอใจและถูกทัวร์ลงอย่างหนักหน่วง ซึ่งก็ถือว่ากำลังฮ้อนแฮงสุดๆในเวลานี้หลังมีการเคลื่อนไหวในวันที่ 27 มีนา 2023 โดยทางท่านธนา ไสประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยได้ออกมาเปิดเผยถึงหนึ่งปัญหาทางด้านกรรมการของงานซีเกมเขมรว่าทางด้านเจ้าภาพอาจจะต้องใส่กรรมการเป็นชาวเขมรทั้งหมดเพราะทางเจ้าภาพแม่นบ่มีงบประมาณสำหรับที่พักหรือเบี้ยเลี้ยงสำหรับกรรมการในอาเซียนมาตัดสินและด้วยเหตุนี้จึงเฮ็ดให้ทางเจ้าภาพต้องใส่กรรมการเป็นชาวเขมรเกือบทั้งหมดและมาในตอนนี้ทางสหพันธ์กีฬาก็ยังมีความลังเลถึงการส่งกรรมการเข้าไปตัดสินเพราะถ้ามีผู้ตัดสินชาวต่างชาติที่จะมาตัดสินชาตินั้นๆแม้จะต้องจ่ายเงินเองแถมถ้าให้มาตัดสินก็จะมีปัญหาเพิ่มนั่นก็คือเรื่องการเดินทางเพราะทางเจ้าภาพแม่นบ่มีการเตรียมรถรับส่งไว้ให้นำซึ่งหลังจากที่ข่าวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็ได้เฮ็ดให้หลายชาติในอาเซียนต่างก็กังวลต่อกับนักกีฬาของตนที่จะเข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมของเขมรในครั้งนี้พอถ้าเขมรใส่กรรมการเป็นชาวเขมรทั้งหมดก็หมายความว่าจะมีโอกาสการโกงจากเจ้าภาพเขมรหลายขึ้นนั่นเองและนอกจากนั้นก็ยังมีหมู่บ้านนักกีฬาที่คาดว่าจะสร้างบ่สำเร็จโดยมาฮอดตอนนี้สำเร็จเพียง 80% เท่านั้นที่สามารถรองรับนักกีฬาจากชาติอาเซียนได้เพียง 8,000 คนยังมีเนื้อที่ที่แออัดนักกีฬาต้องนอนในทาวน์เฮาส์หลัง3ชั้นหลังละ11คนการเดินทางไปมาค่อนข้างยากลำบากหนทางเป็นดินแดงและด้วยเหตุนี้จึงเฮ็ดให้หลายชาติในอาเซียนต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่อการกระทำของเจ้าภาพเขมรที่บ่สามารถจัดงานซีเกมตามระดับมาตรฐานสากลใดและยังใส่ทุกวิถีทางที่จะเฮ็ดให้นักกีฬาของเขมรสามารถหยาดเหรียญทองอย่างน่าบ่อายและมาบัดนี้เฮาลองมาอ่านคอมเมนต์ของชาวไทยที่ต่างกับบ่เห็นดีต่อกับการกระทำของเจ้าภาพซีเกมเขมรในครั้งนี้และก็มีหลายคนต้องการให้ทัพนักกีฬาไทยถอนโตบ่ไปร่วมแข่งซีเกมเขมรที่บ่ได้มาตรฐานสากลพอถ้าไปก็อาจถูกเขมรโกงได้ซึ่งคอมเมนต์ทำอิฐเพิ่นได้กล่าวว่า ควรถอนทีมทุกประเภทเถาะพวกเฮามีเหตุผลเพียงพอ พอการจัดการแข่งขันของเขมรมันบ่เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่อาจเฮ็ดให้ขาดความเชื่อมั่นในการพัฒนาการกีฬาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ บ่พร้อมบ่ได้มาตรฐานขนาดนี้ ประเทศไทยควรถอนโตออกมาเถิด อย่าเสี่ยงเลย แล้วสหพันธ์กีฬาซีเกมควรออกมาเฮ็ดอีหยังแน่ บ่แม่นสิปล่อยให้เขมรเฮ็ดอีหยังก็ได้แบบนี้ บ่มีเงินก็ยังอยากจัด บ่อายแน่บ่ ฮู้ทั้งฮู้ประเทศตัวเองบ่มีเงินพอ ก็ยังคิดว่าจะจัดได้อยู่อีก และสนามที่พัก อาหารการกิน การบริการ ก็บ่มีอีหยังที่มันจะมาซัพพอร์ตพวกเขาได้เลย และแบบนี้ไผอยากจะไป เขาเห็นสภาพสนาม สภาพที่พัก สภาพการอยู่การกิน เขาก็บ่อยากมาแล้ว เซาหัวสูงแล้วอยู่กับความเป็นจริง และยอมรับว่าประเทศตัวเองมันบ่ได้ดีอย่างที่เว้าไป ดราม่าแน่นอน ถ้าเกิดใช้กรรมการเป็นของตัวเอง การตัดสินกีฬามีผลแน่นอน บ่ว่าจะเป็นชนิดกีฬาที่ต้องให้คะแนนด้วยสายตา หรือกดให้คะแนน เว้าง่ายๆ ทุกชนิดกีฬา ข้อยว่าซีเกมครั้งนี้จะเฮ็ดให้ทุกชาติต้องจดจำ และก็อาจจะสั่นสะเทือนครั้งใหญ่อย่างแน่นอน ด้วยที่ความบ่พร้อมของประเทศที่เป็นเจ้าภาพ มาตรฐานของการจัดการแข่งขันเลวฮ้ายอย่างแน่นอน แล้วสมาคมกีฬา สหพันธ์กีฬาของทุกชาติคิดเห็นแนวใด และควรพิจารณาว่าสมควรหรือบ่ ถ้ายังขืนปล่อยไว้แบบนี้ ทางเขมรยิ่งได้ใจ เฮ็ดอีหยังตามใจตัวเอง และบ่ฮู้สึกผิดต่อการกระทำของตัวเอง ถ้าทุกชาติในอาเซียนยังเฉยชา มันก็แสดงว่าเห็นดีเห็นงามไปนำ และอ่อนกว่าเขมร เบิดคำสิเว้า พวกมันเอาเปรียบทุกอย่างขนาดนี้ บางครั้งก็ยังสงสัยว่าเป็นหยังพวกเฮาคือยังบ่ตอบโต้ให้สมน้ำสมเนื้อ มาคิดอีกเทื่ออาจเป็นแผนที่ลึกซึ้งหลายๆ รอถ้าอัดบาดเดียว ตอนที่มีหลักฐานแน่นหนาคาตาแล้ว ก็ได้เรื่องการทูตและความฉลาดลึก ไทยบ่เคยเป็นฮองไผ บ่ซั้นชาติบ้านเมืองจะมาฮอดจนถึงทุกมื้อนี้ได้บ่ ฝืนจัดทั้งๆที่บ่มีความพร้อม แล้วเฮาจะมั่นใจได้แนวใดว่านักกีฬาที่เฮาส่งไปแข่งขันจะอยู่รอดปลอดภัย แล้วคนประเทศนี้มันมักจะเฮ็ดอีหยังที่บ่เคยเกรงใจไผ บ่เคยมีข่าวดีอีหยังมาให้โล่งใจเลย จะรอดหรือร่วง ถึงเวลาก็จะฮู้กันเอง จะล้มกลางคันหรือบ่ การที่จะไปโปรโมทประเทศตนเอง มันต้องใช้งบประมาณที่สูงอยู่แล้ว แต่มันต้องได้หลายกว่าเสีย ถ้ามีความพร้อม พวกมันวางแผนไว้แล้ว สงสารแต่นักกีฬาจากประเทศอื่นที่ส่งไปแข่งขันกัน มันอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของพวกเขา ขนนักกีฬาบ้านเฮากลับมาเถิด อัปยศเหลือเกิน ถามตรงๆ น้องๆนักกีฬาที่ไปมันมีหยังให้ภูมิใจ เพราะมันจะมีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจกลับคืนมา ประเทศนี้มันแปลกดี ประเทศอื่นเขาจัดมีแต่อยากให้ทั่วโลกเห็นการจัดดีๆ เป็นเจ้าภาพที่ดี จะได้ชื่อเสียงให้กับประเทศตัวเองในกีฬาครั้งนี้ แต่ประเทศนี้มีแต่เหยียบย่ำตัวเอง ตอกย้ำตัวเองว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนา ยิ่งด้อยพัฒนา ยิ่งตอกย้ำความด้อยพัฒนาให้ชาวโลกได้ฮับฮู้ กีฬาระดับชาติ แต่ผู้จัดเฮ็ดปานกีฬาอนุบาล เขมรเฮ็ดประหยัดที่สุด ถ้าไทยจัดก็ควรใส่กรรมการไทยทั้งหมด เอานักกีฬาของแต่ละจังหวัดของกัมพูเจียแข่งกันก็พอเด้อ ถ้าเป็นแบบนี้ เขมรควรจัดเมื่อพร้อม ถ้าบ่พร้อมอย่าจัด มันน่าอายประเทศอื่นเขา ซีเกมส์ซีโกงครั้งประวัติศาสตร์ที่มาตรฐานต่ำกว่ากีฬาสีโฮงเฮียน ปานนั้นบางคนยังโตสั่นอยากไปแข่งอีก เพราะถ้าระดับเอเชียฝีมือบ่ถึงอาจบ่มีเหรียญ ถ้าถืกโกงอย่าโอดโอยก็แล้วกัน เหรียญพวกนี้ถือเป็นเหรียญอัปมงคล หรือเหรียญไร้เกียรติยศ ถ้าเอามามันสิมีคนสาปแช่ง คนด่ากัน มันน่าภูมิใจบ่อนใด ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวไทย ต่อกับการที่เจ้าภาพซีเกมส์เขมรจะใส่กรรมการเป็นชาวเขมรทั้งหมดในงานซีเกมส์ 2023 ที่จะมาถึงนี้ ซึ่งเว้าได้เลยว่าซีเกมส์เขมรต้องอับอายขายขี้หน้าอย่างแน่นอน เพราะมีหลายชาติในอาเซียนจับตาจ้องมองในเวลานี้ จั่งใดก็ตาม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวพันลาว